พี่น้องครับ บ่าวจอยมาหมานแล้วครับนี่ครับ อุ้ย นี่ครับ ใหญ่มาเลยครับผม โอ้ย นี่ครับ ยังเป็นไข่ล้วนๆ เลยครับ ไข่ระโงกเหลืองครับผม นี่ครับ นี่ก็แม่นครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางไกลทางไกลเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องเลาะป่า channel ในเช้าวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 หมายมื้อนี้บ่าวจอยก็สิพาพี่พาน้องขึ้นภูสองตาดครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ลองเปลี่ยนหมายเบิ่งเนาะครับ ว่าเพิ่นสิได้สิหมานเห็ดหยังแหน่ สิมีเห็ดหยังให้บ่าวจอยเก็บแหน่บ่ พี่น้องก็ไปลุ้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ ไปเลยครับ พี่น้องครับ บ่าวจอยมาหมานแล้วครับนี่ครับ อุ้ย นี่ครับ ใหญ่มาเลยครับผม โอ้ย นี่ครับ ยังเป็นไข่ล้วนๆ เลยครับ ไข่ระโงกเหลืองครับผม นี่ครับ นี่ก็แม่นครับผม พี่น้องครับ มาจิ้มกันเลยครับผม อุ้ย งามเลยครับ โอ้ มีแต่ไข่สวยๆ เลยพี่น้อง เอ้ย พอแล้วครับ พอแล้วครับ จิ้มกันเลยครับ โอ้ย บ่าวจอยโดนเลยเด้อครับ บ่ได้พ้อเห็ดระโงกเป็นหมู่มานี่ครับ ขยับตามกันมาเลยพี่น้อง เก็บกันเลยครับ โอ้ยพี่น้อง งามคักครับ โอ้ อันนี้แมงกินเพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้ จนเหลือนิดเดียวครับ เอาไว้เป็นเชื้อซะครับ น้องต่ายมาเห็นจิมันเป็นสิม่วนครับผม ดินอยากหลายแหน่เด้อครับ ทำความสะอาดกันครับผม เพราะว่าเพิ่น ไข่เพิ่นจะอยู่ติดดินนะครับ ตามกันมาอีกเลยครับ ลุยกันต่อเลยครับพี่น้อง อุ้ย สุดยอดอีหลีครับ โฮมนี่ งามเลยครับ โอ้ น้องต่ายเพิ่นบ่ได้มาเนาะครับ ถ้าเพิ่นมานี่เพิ่นจะม่วนขนาดครับ ว่าจอยขึ้นมาเบิ่งก่อนครับ ย่านมันบ่มีครับ ทำความสะอาดนี่เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะดินหลาย จะบ่งามปานใดนะครับ เอาละครับพี่น้อง มาพ้อตัวไฮไลท์แล้วครับ เอารอบข้างก่อนครับพี่น้อง เอาครับ หมู่นี้ครับ จิ้มเลยครับ งัดเลยครับ โอ้ย พี่น้อง เฮ้ย บ่าวจอย เฮามาก็มาพ้อนี่แหละครับ โอ้ย งามครับ สวยๆ เลยครับพี่น้อง ตามกันมีเลยครับ ครับ คลิปนี้บ่าวจอยก็ขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทางไกลทางไกลทุกผู้ทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามาร่วมติดตามชมให้กำลังแรงใจบ่าวจอยเนาะครับเนาะ เพื่อให้บ่าวจอยได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่ให้น้องได้ติดตามครับ ผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้บ่าวจอย ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวย ร่ำรวย มีสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเนาะครับเนาะ ทั้งปีเก่าปีใหม่ ปีนี้ปีหน้า ก็ให้ร่ำๆ รวยๆ ต่อไปครับผม โอ้ ดอกนี้ครับผม สวยๆ เลยครับ นี่ดอกนี้คือสีเบี้ยวๆ ครับผม ลักษณะเพิ่นก็อยู่นำกันอยู่เด้ครับ แต่ว่าหังเป็นเบี้ยวๆ ครับ อาจจะเป็นเพราะฮากไม้รัดเพิ่น หรือว่าจั่งใดก็ต้อง เดี๋ยวบ่าวจอยทำความสะอาดแล้ว บ่าวจอยจะแกะให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ปาดจักนิดนึง เพื่อเป็นความชัวร์ บางเทื่อเพิ่นอยู่นำกันเพิ่นก็อาจจะบ่แม่นก็ได้เด้อครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับ ของแท้ครับพี่น้อง อยู่นำกันเลยเด้อครับนี่ ไข่เดียวกันเวิ้งเดียวกันครับผม นะครับ เบิ่งดีๆ เด้อครับพี่น้อง อย่าสิว่าไข่แล้ว ไข่นำกันเอาไปเลยเด้อครับ ต้องเบิ่งพึงระวังนำเด้อครับพี่น้องนี่ อันตรายเด้อครับนี่ นะครับ เพิ่นจะอยู่นำกันเลยครับ บ่มีช่อดอกเลยครับ มีช่อดอกเพิ่นจะนิดเดียวนี่ครับผม นี่ โอ้ย อันตรายเลยครับพี่น้อง เบิ่งให้ดีๆ เลยครับ ไปซื้อเห็ด หรือว่าไปเก็บเห็ดมาแกงกินเอง ก็ต้องถามผู้รู้เด้อครับนี่ อันตรายอีหลีครับ เพราะเพิ่นอยู่นำกันเลยเด้อครับนี่ ไข่เวิ้งเดียวกันเลยครับ เอาครับ ตัวนี้บ่แม่นแล้วเนาะครับเนาะ กะอันตรายครับพี่น้อง ขนาดเพิ่นอยู่ติดกันอยู่นำกันเลยเด้ครับ บ่าวจอยก็ผิดสังเกตอยู่ว่าดอกนี่ เอ๊ะ เพิ่นเป็นหยังคือลักษณะเพิ่นคือบ่งามบ่อันนี้ ปกติเห็ดระโงกแดงจะงามนะครับ ถ้าเป็นบูดๆ เบี้ยวๆ แล้ว ควรระวังนะครับ ต้องผ่าเบิ่ง ต้องพิสูจน์เบิ่งเด้อครับเด้อ ถามผู้ฮู้เด้อครับเด้อ อย่าสิเอาไปผู้เดียวเด้อครับ มันอันตรายเลยครับ แกงกินนี่ โอ้ ถึงชีวิตเลยครับผม บ่าวจอยก็เป็นห่วงพี่ห่วงน้อง ห่วงทุกคนล่ะครับ การกินอยู่ การดำรงชีวิตเฮาก็ต้องปลอดภัยนะครับ เอาครับ เบิดดอกนี้ละ เฮาก็หาต่อนะครับเนาะ ไปลุ้นไปชมกับบ่าวจอยเลยครับ ว่ามื้อนี้บ่าวจอยสิได้สิหมานหยังบ่ครับ หมู่แรกแหกหมานก็พ้อแล้วครับผม เอาเลยครับ ขอบคุณทุกคน FC ทุกท่านด้วยครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ไปลุ้นกันต่อเลยครับผม ครับ พ้ออีกแล้วครับ คู่แฝดโอเอครับผม โอ้ย งามครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ เพิ่นมีจูมเพิ่นบ่ แต่ว่าแมงกินหมดแล้วครับ แถวนี้ครับ อันนี้จะเป็นเห็ดระโงกบานเนาะครับ จะมีแมงยงอยู่นะครับ นี่เพิ่นเอิ้นแมงยงอยู่นะครับ หรืออีกหนึ่งชื่อว่ากุ้งโคกนะครับนะ แซ่บคือกันเด้อครับ ขั่ว นี่ครับ งามเลยครับ ดอกนี้ โอ้ ครับพี่น้อง คันเป็นจูมจะมันสิอลังการครับ ดอกเป็นไงเลยครับ เก็บกันเลยครับ โอ้ย เอ้า หลุดมือครับผม พี่น้องครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง งามเลยครับ โอ้ โอ้ ขาหลุดเลยนะครับ ครับ พ้อแล้วครับ โอ้ จุ่มงามครับพี่น้อง โอ้ จุ่มงามครับ ครับ จุ่มหนึ่งครับ จุ่มกำลังสิบานเนาะครับเนาะ ครับ ก็ได้เวลามาสรุปเห็ดกันแล้วเนาะครับ ก็มาเบิ่งเลยครับ ผลงานของมื้อนี้บ่าวจอยสิได้สิหมานส่ำใดเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเลยครับ นี่ครับ ครับ ก็ถือว่าได้ว่าหมานอยู่เนาะครับมื้อนี้เนาะ สุดท้ายนี้บ่าวจอยก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเลาะป่า channel แฟนเพจ แล้วก็ขอขอบคุณเอฟซีทางไกลทางไกล พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนล่ะครับ ที่เข้ามาให้การติดตามรับชมบ่าวจอย ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อครับ ครับ สุดท้ายนี้บ่าวจอยก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ